ครัวรัฐฉานได้ไก่มาหนึ่งตัวนะครับทุกท่าน ตาม เหมาะอีลำเนิงสวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันเแล้วนะครับ เหมาะเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกันแล้วนะครับผม วันนี้นี่ครัวรัฐฉานได้ไก่มาหนึ่งตัวนะครับทุกท่าน วันนี้ครัวรัฐฉานก็จะผัด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่ผัดสิโคแห้งโคแห้งโคแห้งของสูตรของครัวรัฐฉานเองนะครับน้องทุกท่านไหน เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องก่อนนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับ เครื่องปรุงก็มีเกลือขมิ้นนะครับผมพริกแดงแล้วก็ ชูรสนะครับผม ตะไคร้ข่าขิงข้าวมิ้นใบมะกรูดนะครับ พริกกระเทียมมะเขือเทศ หอมหัวใหญ่แล้วก็กะเพรานะครับผมตามด้วยน้ำมันอันนี้ไก่นะครับผมนี่ มีอะไรบ้างโอ้มีเครื่องในมาด้วยทุกท่านเลย มาครับผม สับไก่ก่อนครับ ครับมีอะไรบ้างโอ้ มีไตด้วยทุกท่านเลย อันนี้ไตอันนี้ตับ โอ้มีไข่ด้วยนะครับนี่ไข่ นี่เลย นี่หัวใจด้วยนะครับผม เอาละครับผม โอ้โหเยอะอยู่นะครับดู เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องก่อนนะครับคุณผู้ชม ผม เตรียมเครื่องแล้วนะครับ พริก อันนี้ตะไคร้นะครับผม กระเทียม เอาละครับผม ได้แล้วเดี๋ยวมาวางหมก กระทะก่อนนะครับผม มาครับผมวางกระทะลงแล้วนะครับ นี่ลงไปเลยนะครับผม พริกแดงครับ ขมิ้นครับผม ผงนัวครับ แล้วก็ใส่เกลืออีกนิดหน่อยนะครับผม เอาละ โคเรโคเรเลยครับผม แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับโอ้โหนี่ฝาใหญ่กว่ากระทะอีก <laughs> เดี๋ยวอีก5 นาทีเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอาละครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ1 2 3น่ากินไหมเอ่ย ว้าว ทุกท่าน ใส่เข้าลงไปครับผม ทุกท่านทุกท่าน แล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณ1 นาทีก็กินได้แล้วนะครับผม เอาละครับผมผ่านไปแล้ว1 นาทีเดี๋ยวมาดูกันนะครับ1 2 3ว้าว น่ากินไหมครับผม นี่แหละโคแห้งไก่ ชุดของครัวรัฐฉานนะครับผมดู มาก็จะเป็นการชิมแล้วครับ ร้อนมากครับทุกท่านเลย มาครับผมต่อไป
ผมไม่ไหวแล้ว
ก็จะเป็นการชิมแล้วครับ โคแห้งไก่ ขออนุญาตใช้มือนะครับ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชมทุกท่านเลย มันหอมกลิ่นของสมุนไพรนะครับผมยิ่ง มาใส่ใบกะเพราใส่ใบมะกรูดลงไปโอ้โหเข้ากันดีมากครับทุกท่านเลยมาครับมาครับไม่ต้องพูดเยอะแล้วหิวข้าวแล้วนะครับผม นี่ตับ อะไรลูก เดี๋ยว กินได้ไหมมันร้อนนะลูก ครับเดี๋ยว โอ้นี่ อร่อยครับผม อร่อยมากครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนกำลังใจครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ